สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
มีเรื่องอะไรจะปรึกษาคุณหมอคะ
แล้วก็คงจะเป็นเรื่องปัสสาวะแล้วมันไม่สุด บางวันนี่ปัสสาวะหนืดมากเลย
อืม
พอทำท่าจะหมดปุ๊บพอเราจะเก็บเข้ากางเกงในจะไปยืนตรงๆอีกไหลออกมาอีกนิดหนึ่ง
ครับ คุณสวัสดีอายุเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบห้าปีครับผม
ห้าสิบห้าปีนะครับผู้ชายอายุห้าสิบห้าปี
อืม
ค่ะ
ครับ
ปัญหาเรื่องปัสสาวะไม่สุดปัสสาวะออกไม่หมด
ครับ
ปัสสาวะไหลไม่คล่องนะครับหรือว่า
อืม
ครับ
ปัสสาวะบ่อยๆเดี๋ยวแป๊บๆต้องไปปัสสาวะอีกแล้วเนี่
ค่ะ
ครับ
ยนะครับส่วนใหญ่มาจากต่อมลูกหมากโตคือต่อมลูกหมากเนี่ยเป็นอวัยวะนะครับที่เหมือนกับ
ใช่ฮะ
ห่วงยาง
ค่ะ
ครับ
นะครับพันอยู่รอบท่อปัสสาวะในตัวเรา
อืม
ฮะ
นะครับเวลาเราจะถ่ายปัสสาวะเนี่ยไอห่วงยางอันนี้หรือต่อมลูกหมากอันนี้มันจะต้องคลายตัวออก
ค่ะ
อืม
นะครับน้ำปัสสาวะถึงจะไหลออกมาได้
เหมือนหนังสติ๊ก
ถ้าเกิดว่าอายุเรามากขึ้นนะฮะส่วนใหญ่แล้วประมาณห้าสิบปีขึ้นไปเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตัวต่อมลูกหมากมันโตขึ้นนะครับมันก็เลยไปเบียดท่อมากขึ้น
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นไอการที่จะถ่างท่อให้มันเปิดไหลคล่องๆเหมือนแต่ก่อนถ่ายปัสสาวะออกให้หมดนะครับเรียกว่าเสด็จก่อนกลับได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
มันมันก็เลยไม่เกิดขึ้นนะครับดังนั้นพอผู้ชายอายุขนาดนี้การเข้ามาตรวจเรื่องโรคต่อมลูกหมากเนี่ย
อืม
ค่ะ
อืม
ก็จะช่วยทำให้สุขภาพชีวิตการใช้ชีวิตคุณภาพชีวิตดีขึ้น
อืม
อ๋อแล้วจะแก้ไขด้วยวิธียังไงบ้างอะคะ
ส่วนใหญ่แล้วอาจจะเริ่มต้นด้วยการรับประทานยานะครับยาเรื่องของโรคต่อมลูกหมากนะ
ค่ะ
ครับ
ครับแต่ถ้าทานยาแล้วไม่ได้ผลนะครับหรือว่ามีปัญหาแทรกซ้อนอย่างเช่นเรื่องของ
ค่ะ
เอ่อมีการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะหรือบางท่านอาจจะมีนิ่วด้วยเนี่ยนะครับพวกนี้ก็อาจจะทานยาไม่พอเราก็ต้องทำผ่าตัดคว้านต่อมลูกหมากให้
ถึงกับผ่าตัดเลย
นะครับ
การรักษาด้วยการคว้านต่อมลูกหมากเนี่ยค่ะ จะมีผลดีผลเสียยังไงบ้างอะคะ
ในการรักษาด้วยการคว้านต่อมลูกหมากเนี่ยเราส่องกล้องเข้าไปทางท่อปัสสาวะตามปกติเนี่ยนะครับแล้วก็คว้านเหมือนคว้านลูกสูบ
ครับ
นะฮะเปิดทางให้โล่ง
อ๋อ ค่ะ
นะครับเก็บหูรูดเอาไว้ นะเพราะฉะนั้นใครบอกว่าไปผ่าตัดต่อมลูกหมากไปคว้านต่อมลูกหมากแล้ว ปัสสาวะไหลตลอดราดตลอดเนี่ยคิดว่าคงไม่ใช่นะ
ครับ
ค่ะ
ครับถ้ารักษาแบบคว้านต่อมลูกหมากเพื่อรักษาโรคต่อมลูกหมากโตธรรมดาเนี่ยนะครับยังไงก็กลั้นปัสสาวะได้
ครับ อืม
อืม
ผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นในช่วงแรกคือมีเลือดออกปนมากับปัสสาวะแต่พอแผลข้างในมันหายแล้วนะครับเรื่องต่างๆเหล่านี้เลือดออกจะดีขึ้นแทรกซ้อนอย่างอื่นมีไหมก็อาจจะมีเรื่องของภาวะน้องชายไม่สู้
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับเราพบได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ทำผ่าตัด
แล้วครับ
เหตุเพราะว่า เส้นประสาทที่มันคุมการแข็งตัวเนี่ย
ครับ
มันวิ่งมาข้างๆครับ
อืม
ค่ะ
ของต่อมลูกหมาก
ค่ะ
ฉะนั้นเวลาที่เราคว้านเนี่ยบางทีกระแสไฟฟ้าที่เราใช้เนี่ยมันมีผลเหมือนกัน
ครับ
นะครับต่อเส้นประสาทเหล่านั้น
อ๋อ คุณสวัสดีคะ
อ่ะ
เคยไปตรวจในเรื่องของต่อมลูกหมากหรือยังอะคะ
ไปแล้วฮะหมอก็ให้ยามากินเหมือนกันนายแพทย์กวิรัชพูดอ่ะ
ครับ
ค่ะ
คือมันจะทำให้เซ็กลดลง
อืม
ครับ
อวัยวะไม่ค่อยสู้เหมือนเดิมจิตใจชอบแต่ว่ามันไม่สู้นะนะ
ถ้าถ้า
อืม
ค่ะ
จิตใจยังชอบอยู่นี่ไม่น่าจะจากยาแล้วครับ
ค่ะ
อันนี้อันนี้น่าจะเป็นโดยโดยอายุนะครับเพราะว่า
อืม ครับ
เหรอฮะ
ผู้ชายเนี่ยพออายุเข้าห้าสิบปีเนี่ยเราพบว่ามีปัญหาหย่อนสมรรถภาพทางเพศเนี่ยอยู่ประมาณสัก
แล้วครับ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร
ค่ะ
อืม
นั้นอันนี้เนี่ยก็เป็นเป็นเรื่องที่เราเจอได้อยู่แล้วนี่
ธรรมชาติ ครับ
ค่ะ
ฮะทีนี้ถ้าบอกว่าทานยานี้แล้วปัญหามันมากขึ้น วิธีง่ายที่สุดครับลองไปปรึกษาคุณหมอซิว่า เราจะหยุดยาตัวนี้ได้ไหมแล้วขอใช้ยาอีกกลุ่มหนึ่งได้
ค่ะ
ครับ
ไหมนะครับเพียงพอไหมที่จะใช้ยาที่กลุ่มที่มีฤทธิ์ลดความดันนิดหน่อยแต่ว่าช่วยทำให้เราปัสสาวะดีขึ้น
ค่ะ
แล้วปัญหาสุขภาพเราดีขึ้น
ค่ะ
นะครับเราก็จะกลับไปใช้กลุ่มนั้นได้เหมือนกัน
ครับ อืม มีอะไรอยากจะเพิ่มเติมไหมครับ
แม่สุดยอดจริงๆเลยนะคนที่จะฟังรายการตรงนี้อยู่จะได้ความรู้ได้ประโยชน์จากการที่ตั้งคำถามและมีประโยคคำตอบที่สมบูรณ์ขอขอบคุณจริงๆเลยสุดยอดจริงๆ
โอ้โหขอบคุณครับคุณสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคำถามจากคุณสวัสดีด้วยค่ะขอบคุณมาก
ครับผม
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
โหน่ารักจริงแล้วคุณสวัสดีของเรานะครับ
อืมค่ะ